โมโหโมโห รอ รอกินปลาทูค่านวดเมื่อคืนครับมันเริ่มโมโหแล้วโมโหแล้ว ฮะเริ่มโมโหแล้ว นอนรอแม่ นอนรอแม่เอาปลาทูมาให้ค่านวด นอนรอปลาทู นอนรอค่านวด แม่คือนานมาแท้เนาะค่านวดเมื่อคืนนี่ ครับ ไหนไหนไหนค่านวดนี่ไงค่านวด
ไปกินข้าวก่อนค่ะเลย
กินข้าวเร็วลูกเร็วมาแล้วรอนานละ กินข้าวเร็วลูกไปไปเร็ว ค่านวดค่านวดฟูฟูปลาทู กินไหม
พอพูดนะ
อร่อยเลยนี่กินปลาทู ค่านวดค่านวดค่านวด รีบกินรีบกินเร็ว อืมค่านวดครับพี่น้องค่านวดของหมอนวดเท่าแต่ละมือ ปลาทูวันละตัว โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตามกดกระดิ่งให้หมอนวดนำเด้อครับ ขอบคุณครับ